เทพดาดาวทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชรกัลวิสเม เทพดาเจ้าที่อยู่ในห่วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบกมีได้เสมอกันยักษ์คันทัพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกทั้งยักษาและคนทานนาคาผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติเกยังเทพดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนีวรวัจนางอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชา สาธโวดูก่อนเทพดาเจ้าทั้งปวงแม่จงกระเสมสารตามอันดับสุนันตุจงเงียบโสดสดับอัดอันลำเลิศขอ เชิญเถิดทุกๆพระองค์วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชขอให้มาอำนวยพระพรชัยในการพิธี ให้กับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและนายอำเภอและส่วนราชการทุกท่านที่มาร่วมในการพิธีในวันนี้ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขงอกงามไพบูลย์เจริญศรัทธาวัฒนาบารมี อันตรายจงอย่ามีมาย่ำยีโลกภัยไม่มีมาบีทาจงสมบูรณ์พูนพูนเป็นมงคลสวัสดีจงสมกับความมุ่งมา่ปรารถนา ลาภยศไหลหลังมาทุกประการเถิด สาธุอิติปิโสภความือข้าเจ้าเจ้าทั้ง10 นิ้วลุกขึ้นระหว่างคิ้วตั้งบังคมนมัสการข้าพระพุทธเจ้าจะระลึกสรรเสริญพระคุณบิดร21คุณมารดา12คุณพระแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า36คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14คุณพระแม่ธรณี21คุณแม่คงคา12คุณพระเอิงโหคุณพระพาย7คุณอักษร41คุณอัครา33คุณพระอาจารย์10คุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณอนุสรณ์ศาสตร์คุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณมิสวาทคุณณดวงแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4คุณผล4จึงคุณนิพพาน1จงรวมเป็นพระนวโรกุศธรรมด้วยเดชาข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำการใดๆหรือสิ่งใดๆในการพิธีนี้ ขอจงประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนาวัวคุณพระฤาษีไพรโกฏคุณพระฤาษีพิราบคุณพระฤาษีบรมโกศคุณพระฤาษีปัญญาสดคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีสีไผ่คุณพระฤาษีหน้าเสือคุณพระฤาษีหน้าเนื้อคุณพระฤาษีผู้ชงนาคาคุณพระฤาษีมหาดาบสคุณพระฤาษีมหามุนีคุณพระฤาษีปัสสะโภคามหาดาบสคุณพระฤาษีชีวโกมารพัฒน์คุณพระฤาษีภูมิฤทธิ์ทั้ง108พระองค์ทั้งผู้ทรงมีฤทธาบารมีคุณพระศิวะคุณพระอิศวรคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระพรหมคุณพระอินทร์คุณพระยมคุณพระกาลคุณท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุรีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีชัยมงคลเป็นที่เคารพแห่งฝูงชนทั้งหลายคุณพระทศพลคุณพระธรรมเจ้าทั้ง30 ทัศอันเป็นพระบารมีคุณพระธรรมขันธ์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์พระบารมีศรีรัตนตรัยพระธาตุคาถาพระสถูปเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์อนุโรชชวานพระธรรมวิหารคุณโมคคลายานคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธะคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์คุณพระภควัมบดีคุณพระตีดีสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านคุณยาคุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระเสาร์10คุณพระฤหัสบดี19คุณพระราหู12พระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เคยอุบัติขึ้นมาขอให้ประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตคาถาทะโตสิทธิเตโชชัยโยนิจังสิทธิราโพนิรันตลังสัพพโสถีพระวันตุเม พุทธังทาภาษาธรรมังทาภาษาสังฆังทาวาสาวันทิตวาอาจาริยังอันตรายวินาศสันเตสิทธิพุทธาสิทธิธัมมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชัยยาสิทธิพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังมาตาปิตาคุรุจริยาเทวคุณาโสถีพระวันตุเมอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะนมัสการถึงคุณแก้วทั้งสามประการคือเป็นสิ่งประเสริฐในโลกาคุณพระพุทธังคุณพระธรรมังคุณพระสังฆังคุณทั้งแก้วทั้งสามประการอันเป็นประธานในโลกาข้าพเจ้าจะนมัสการถึงพระศรีอริยเมตไตรพระศรีศากยมุนีพระโคดมบรมไตรโลกนาถจงเสด็จมาอยู่เหนือเกศาแห่งข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะนมัสการถึงพระองค์อันทรงธรรมพระกรรมฐานทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จบพระปิฎกกันไตรพระวิสุทธิวินัยทั้งเจ็ดทนานพระไตรรัตน์พระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือพระวิภังค์พระสังคีนีพระธาตุคาถาพระคาถาวัตถุพระยมกพระบุคคลบัญญัติพระสารีริกธาตุทั้ง17ทนานพระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระอุปคุต พระอนุรุทธะเถระพระภควัมบดี พระอุบารีพระกัสสปะเถระเจ้า พระพุทธสิหิงค์พระอานนท์พระปฏิมากร พระพุทธสิทธีพระจิมพีพระสังกัจจายนะเถระ พระพุทธบาทพระปรมัตถะพระเตมีราช พระธาตุพระชินราช พระชินสีพระศรีสากยมุนี พระเจดีย์มศรีมหาโพธิ์พระเสมาชัย พระอุโบสถ พระปัจเจกโพพระพุทธเจ้า พระเจ้าสิริสุโธทนะอันเป็นพระพุทธบิดา พระนางสิริมหามายาอันเป็นพระมารดา พระพุทธองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์9,984,000 พระธรรมขันธ์รู้จบพระปิฎกกันใจข้าพเจ้าจะคอนสอขออัญเชิญพระอิศวรพระนารายณ์พระพุทธกิเนศพระพุทธกินาย พระปุยพระพาย องค์อุมาควดีพระรักษมีพระสรัสวตีพระขะมุนีเมขลา พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการเท้าจตุโรกบาลทั้งสี่พระมาตุรีพระสกันเรืองฤทธิโภกาพระวิรุณพระทิพยเนตรพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่พระเพยนางกวักพระแม่โพธิ์ศพเขาพระสุเมราชเท้าไปจีศูนย์พระยาคุตพญานาคปลานนท์คชศรีราชสีอินดงพระพิราปาสุขีภารีหนุมานองคชชมพูพานพระรามพระรักพระพิเภกหัสดายุทธกุมพันธ์อนันตยวานุราชอินทรชิตรามสุนเรืองฤทธิเทพอรชุนกบินนุราชนนทแสน 84,000 พระธรรมขันธ์อันเป็นบริวารเทพพยดาพรหมโรหิตาเท้าสหัสบดีพรหมพรหมอารักษ์อันเป็นประถมในจักรวาลอารักษ์และชั้นดุสิตานิมมารณีชั้นกามภพโสรสทั่วทุกมหาเทวสถานอากานิตะมหาพรหมขออัญเชิญมาช่วยในการพิธีนี้ทุกๆนิคมครอบจักรวาลเทวดาอารักษ์8ราศีพระภูมิเจ้าที่และท่านท้าวเจ้ากรุงพารีจงมาคุ้มครองเสนียดจันไรด้วยฤทธาสารพัดการใดๆขอให้ประสิทธิแก่ข้าพเจ้าอิติปิโสภควาอีกทั้งคุณแก้วทั้งสามประการขอมาสิงสู่ในเกล้าเกศาทุกขันวานมารดาจงมาสิงสู่ในตัวข้าพเจ้าทุกๆเวลาสิทธิพุทธามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุเมสิทธิธรรมามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุเมสิทธิสังฆามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุเมนะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตคถาทโตสิทธิเตโช ชัยโยนิจังสิทธิราโพนิรันตลังสัพพโสถีพระวันตุเมปรมังสุขังอธิตเตโชชัยไตรตึงทั่วโลกธาตุจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่การพิธีในวันนี้ขอให้มาคุ้มครองเสนียดจันไรจงอย่าได้มีเวรภัยทั้งหลายขึ้นมาเลยนะโมธัมมายสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาทโตสิทธิเตโชชัยโยนิจังสิทธิราโพนิรันตลังสัพพโสถีพระวันตุเม ขออัญเชิญประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้า จงคุ้มครองเสนียดจัญไรอย่าได้เกิดมีเวรภัยทั้งหลายขึ้นมาเบียดเบียน นะโมสังขาวะสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง คาถาทะโต สิทธิเตโชชัยโยนิจจังปรมังสุขังอธิตเตโชชัย ไตรตึงทั่วโลกธาตุ จงลงมาอวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้มาคุ้มครองเสนียดจัญไรอย่าได้เกิดขึ้นเลย พระภควัมบดีเจ้าเอ๋ยจงมาสิงสู่ตัวข้า ขออัญเชิญบรมครูโนราจงมาสิงสู่ในดวงใจ ข้าพเจ้าจะกระทำการใดๆ ในพิธีในวันนี้ จงเป็นกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้า พุทธังสิทธิ ธัมมังสิทธิ สังฆังสิทธิ สิทธิ สิทธิ สโหตโกติตังมังรักขันโต สัพพพุทธา สัพพธัมมา สัพพสังฆา